สวัสดีค่ะ อีสาน บ้านเฮาค่ะ มื้อนี้พามาหย่านมหมูนะคะ นี่คือลูกหมูที่จะหย่านมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แม่ค่ะ ต้องเอาแม่ออกก่อน ย้ายไปตามทางเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ละตัวเขาจะมีหมายเลขของเขานะคะ มีหมายเลขแล้วก็เขียน เลขใส่ดากไว้ค่ะ โอ้ยพังแล้วคอกอะ วิธีการเอาออกค่ะ ไปค่ะ เอาพลั่วนะคะ เอาพลั่ว ใส่หน้าเขา เขาสิ ปิดตาบ่เห็นหูค่ะ สิย่างถอยหลังออกเอง ไปย่างย่าง เปิดไว้แล้ว รัด นี่ค่ะ ปิดทางไว้ค่ะ เขาก็สิย่างไปนำทาง นี่เด้อค่ะ เขาสิเปิดคอกไว้แบบนี้เนาะ แล้วเขาก็สิเข้ามา เขาฮู้จักค่ะ นี่มาถึงก็สิ ย่างเข้าซ่องไปเลย นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีการเอาออก แต่ละโตเขาสิมีเหล็กนะคะ รัดดากไว้ บ่ให้ถอยมาตำประตูนะคะ เอาเหล็กออกก่อนค่ะ ถามว่าหย่านมแล้วเอาไปไสนะคะ หย่านมแล้วเอาแม่เขา ไปไว้คอกรอผสมพันธุ์ค่ะ คือฟาร์มแบบนี้นะคะ มันจะเป็นระบบหมุนเวียนค่ะ ระบบหมุนเวียน พอหย่านมเสร็จก็เอาไปอาทิตย์หนึ่งค่ะใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งเขาก็สิ ติดเป็นสัดนะคะแล้วก็ผสมพันธุ์ค่ะ นี่เลย เอาพลั่วใส่หน้าเขาก็สิถอยหลังค่ะ นี่เอาพลั่วใส่หน้าก็ถอยค่ะ เอาเด็กน้อยเข้าไปค่ะ เด็กน้อยสองตัวนี่วุ่นวายมากเลย นี่แหละค่ะเฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ ก่อนหย่านมเฮาก็สิฉีดยาบำรุงนะคะ เป็นยาแก้อักเสบ พอเขาหย่านมลูกเสร็จปุ๊บนะคะ เต้านมเขาสิคัดค่ะ บ่มีลูกดูดนมเต้านมสิคัดนะคะเขาสิ ฉีดแก้อักเสบแล้วก็ วิตามินนะคะบำรุงหลังคลอดให้หลังหย่านมให้เขานะคะ นี่ค่ะ คนหนึ่งมาลัดอยู่คอกนะคะ อีกคนหนึ่งก็ไล่มาเขาคอกค่ะ นี่เปิดประตูไว้แล้วค่ะเขาสิย่างมาตามทางค่ะ เขาคอกของเขานะคะ พอเขาปุ๊บต้องเฝ้าปิดค่ะ เพราะว่าตัวข้างหลังมันสิเขาซ้อนกันไปอีก เอาออกง่ายอีกนะคะ อย่าอย่าอย่า มัน นี่ค่ะ หลังจากที่เอาแม่เขาออกแล้วนะคะ ก็สิเหลือแต่ลูกเขาค่ะ ลูกเขา เนื่องจากว่าฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่ค่อนข้างโบราณนะคะ สิเฮ็ดห้องคลอดกับห้องอนุบาลหมูไว้ไกลกันนะคะ เฮาก็เลยต้องมีโตซอยในการย้ายค่ะ ก็คือจับขึ้นรถค่ะ มีรถสำหรับใส่หมูหน่อยนะคะ จับขึ้นรถทีละโตละโตค่ะ แล้วก็เอาไป เข็นไปไว้ คอกอนุบาลของเขานะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ วิธีย้ายหมูแบบเมื่อยๆ <laughs> อย่านมหมูแบบ เมื่อยๆ นี่ค่ะ ลูกหมู ให้เขาไปเขาคอกนะคะ นี่ค่ะ เปิดคอกไว้เขาก็จะย่างมานำทางนะคะ เขาคอก ลูกหมูที่หย่านมแล้วนะคะเขาก็สิเปิดไฟอุ่นไว้เขาค่ะ เปิดไฟอุ่นไว้ ค่ะ หลังจากที่เฮา ขนย้ายหมูเรียบร้อยนะคะ เฮาก็สิมาคัดไซส์ค่ะ จะเห็นว่าลูกหมูเขาสิมีตัวใหญ่ตัวน้อยนะคะ เฮาสิคัดตัวน้อยกับตัวน้อย ตัวใหญ่กับตัวใหญ่ค่ะ เพราะว่าค่ะ ตัวใหญ่กับตัวน้อยอยู่นำกันนะคะ ตัวน้อยเขาสิอ่อนแอกว่า ตัวใหญ่ก็สิกัดเขานะคะ ก็สิเฮ็ดให้เขาป่วยนะคะ แล้วก็กินอาหารบ่เต็มที่ค่ะ เพราะว่าตัวใหญ่เขาสิกิน หลายกว่าตัวน้อยนะคะ ถ้าตัวน้อยกับตัวน้อยอยู่นำกัน ตัวใหญ่กับตัวใหญ่อยู่นำกัน เขาก็สิ บ่กัด กัดอยู่ค่ะ แต่ว่าก็สิแบบว่า ก็คือ อ่อนแออยู่นำกัน ผู้แข็งแรงอยู่นำกันจั่งซี้นะค่ะ นี่ค่ะ คัด นี่ค่ะมาเบิ่งวิธีการ ปั่นอาหารนะคะ อันนี้เป็นอาหารสูตร2ต้องสิเอาสูตร2ผสมกับสูตร1นะคะ1 ต่อ 1นะคะ สูตร2 1ถุง แล้วก็สูตร1สูตร1นี่สิเป็นผงค่ะ อันนี้ค่ะสิเป็นเม็ดนะคะ เม็ดน้อยๆอันนี้คือเครื่องผสมอาหารค่ะ เครื่องผสมอาหารกับยานะคะ นี่คือสูตร1นะคะ สูตร1สูตร2ถุงค่ะ เป็นคล้ายๆนมมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ยานะคะ
วิตามิน
วิตามินแล้วก็ เป็นยา นี่คือวิตามินค่ะ
ยาแมลงวัน
ใส่วิตามิน อันนี้เป็นยาแมงวันค่ะ ยาคือเขากิน เข้าไปแล้ว พอแมงวันไป ตอม ขี้นะคะ แมงวันก็สิตายค่ะ อันนั้นคืออะไรคะ
ยา บ่ให้ป่วยบ่ให้ไข้ล่ะ บ่รู้ชื่อ
ยาถ่ายค่ะ ใส่ยาถ่าย
โอ้หลายตัวเลยก็ลืม
ตัวนี้จะเป็น ป้องกันไม่ให้เขาขี้แตกนะคะ หลังจากยานมนะคะ ปั่นเลยค่ะ นี่นะคะ เครื่องเขาก็จะหมุนแบบนี้ค่ะ เขาก็จะ ผสมยากับอาหารใส่กันนะคะ ค่ะ หลังจากเข้ากันดีแล้วเขาก็สิเอาไปให้หมูน้อยค่ะ นี่ค่ะ เทใส่ถังให้เขานะคะ ค่อยๆไหลลงข้างล่างค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เขาก็สิเอาดังเตาะกินค่ะ อาหารก็สิไหลลงมาเรื่อยๆ อันนี้ถังอาหารสามารถปรับได้นะคะ อยากให้ไหลค่อยไหลแห้งตรงไหน เดี๋ยวเขาสิค่อยๆกินเบิดแล้วเขาก็สิเอาดังเตาะตรงเล็กตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ จบคลิปอย่านมหมูค่ะ